สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ผ่านมาที่จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้ก็จะมารีวิวร้านหนึ่งนะครับ เป็นร้านคาเฟ่ชื่อว่าอีเดนคาเฟ่นะครับ อยู่ทางไป เส้นเอเชียทางไปพิษณุโลกนะครับ ร้านอีเดนนะครับหรือทางไปโรงเรียนโชติรวีนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็น ถ้ำที่มีแสงระริบระยับนะครับ ที่เขามา ได้จำลองมานะครับ เข้ามาดูข้างนอกเหมือนไม่มีอะไรนะครับ แต่เข้ามาข้างในนี่บรรยากาศเหมือน ในป่าทาซานเลยนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบบรรยากาศแบบถ้ำนะครับ ข้างหลังก็จะมีน้ำตกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะครับ ที่ผมเข้าไปนะครับ และพาครอบครัวเข้าไปนะครับ ก็จะมีหมอกนะครับ มีน้ำตกสวยงามนะครับ บรรยากาศสดชื่นมากครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้วงของน้ำตกนะครับ แล้วก็เดินชมวิวทิวทัศน์กันไปนะครับ ตอนนี้ก็ฟินมากนะครับ อยู่ในบรรยากาศถ้ำนะครับ แล้วก็มีแสงไฟระลิบระยับนะครับ ที่คอย ชวนให้นักท่องเที่ยวนะครับ ได้ชมกับบรรยากาศที่อยู่ในถ้ำแบบมีแสงสี นะครับเรามีเสียงดนตรีคลอคอเพราะๆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับ ก็จะชุ่มฉ่ำไปด้วยต้นไม้นะครับ ก็เดินบนรอบๆนะครับกับ ไปด้วยแมกไม้ทิวทัศน์ธรรมชาตินะครับ อันนี้ก็จะขึ้น ไปด้านบนนะครับว่ามีบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างนะครับเดี๋ยวนี้กำลังขึ้นไปนะครับ ว่าจะชม ต้นไม้ทิวทัศน์ อันสวยงามขนาดไหนนะครับ ก็มี ลูกค้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็เข้ามาโซนข้างบนนะครับ อันนี้ก็เดินเข้าไปตาม ลัดเลาะช่องทางนะครับ ข้างบนก็จะเป็น มีช่องเหมือนถ้ำนะครับ แล้วก็เดิน มีระเบียงเหมือนคล้ายๆภูเขานะครับ เจาะภูเขาเข้าไปนะครับ แล้วก็มีให้มองดูทิวทัศน์ธรรมชาติกับต้นไม้อันเขียวขจีนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนอีกทางร้านในคาเฟ่นะครับด้านบนนะครับ อันนี้ก็ไปเต็มไปด้วย ต้นไม้นะครับ เขียวนะครับ อันสดชื่นนะครับ ตอนนี้ก็เป็นแบบแดดแรงหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ นี่เราก็มายืนอยู่ข้างบนชมชิวข้างบนนะครับเต็มไปด้วยแมกไม้สีเขียวนะครับเราก็แวะถ่ายรูปกันนะครับ เพื่อ บันทึกรูปภาพในความทรงจำที่ได้ผ่านมาในคาเฟ่อีเดนนะครับในจังหวัดนครสวรรค์มีของกินเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะครับของกินเบเกอรี่นะครับ ใครที่ชอบเที่ยวสไตล์นี้นะครับ ก็แวะมา อุดหนุนที่ร้านนี้ก็ได้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็กด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอ bye bye ครับ กับร้านอีเดนคาเฟ่จังหวัดนครสวรรค์ครับ